ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีเมษเป็นเหตุให้ราศีนี้มีแต่รวย สวัสดีค่ะทุกคน การทำนายดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์แล้วนะคะ เราก็จะทำนายตามกลุ่มดวงดาว การโคจรของดวงดาวนี่แหละค่ะ และในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีดวงดาวโคจรย้ายตำแหน่งหลายดวงเลยทีเดียวนะคะ และดาวศุกร์ก็คือหนึ่งในดาวที่โคจรย้ายตำแหน่งค่ะ โดยครั้งนี้เขาโคจรย้ายเข้าราศีเมษไปเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ส่งผลดีเรื่องการเงินทั้ง 12 ราศีเลยล่ะค่ะ โดยอาจารย์ไว้เปิดดวงนะคะ เขาได้ทำนายเหตุที่เกิดทั้ง 12 ราศีในช่วงวันที่ 27 เมษายน ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ไว้ดังนี้ค่ะ ราศีแรกก็คือราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ เขาบอกว่าราศีเมษนะคะ ชื่อเสียงจะมาพร้อมกับการเงิน ช่วงนี้นะคะ ยิ่งมูเตลูยิ่งทำสิ่งดีๆ ยิ่งรวยค่ะ ให้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณ เสริมดวงนะคะด้วยการถวายหลอดไฟ หรือทำบุญถวายค่าไฟให้กับวัดค่ะ ราศีที่2นะคะก็คือราศีพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะเขาบอกว่ากิจการงานและธุรกิจที่เกี่ยวกับการออนไลน์ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ดี มีกระแสในโซเชียลนะคะ ไปในทางที่ดีด้วยค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ คนที่เป็นศัตรูคู่อริ หรือคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะ จะออกไปจากชีวิตของเรา ศัตรูจะแพ้ภัยตนเองนะคะ ถอยล่นไปเองค่ะ ราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ ราศีเมถุนนะคะ บอกว่าจะเป็นราศีที่มีโชคดี มีคนนำสิ่งดีๆมาให้ มีการเริ่มงานใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ และต้องแก้ปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเก่าๆ แต่ก็จะเป็นไปในทางที่ดีค่ะ บริวารนะคะ หรือว่าลูกน้องจะนำโชคดีมาให้ด้วยล่ะค่ะ ราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ จะมีทั้งโชคในเรื่องการงาน และเรื่องการเงินค่ะ ดวงดีขึ้นแบบติดจรวดเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเงินไหลเข้าแบบรัวๆเลยค่ะ มีแรงผลักดันนะคะ มีไฟในการทำงาน ทำให้งานสำเร็จลุล่วงนะคะ ไปในทางที่วาดหวังไว้ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เขาบอกว่าจะได้ตำแหน่ง ได้เกียรติยศนะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ สิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ จะสำเร็จตรงตามเป้าหมายค่ะ ส่วนในเรื่องความรักเรื่องคู่นะคะ แล้วก็เรื่องหุ้นส่วนค่ะ ยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องรอไปสักพักก่อนค่ะ ราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ชาวราศีกันนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายค่ะ ในเรื่องของการเงินอยู่บ้างนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่วางแผนไว้ หามาได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีรายจ่ายเท่านั้นค่ะ รายจ่ายหลักๆค่ะ ก็จะเป็นการจ่ายหนี้นั่นเองนะคะ ทำให้ในส่วนของหนี้สินค่ะ ปลดหนี้ไปได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน คู่ครองของคุณค่ะ จะนำความโชคดีมาให้ รวมถึงนะคะ บริวารของคุณจะนำเงิน นำโชคลาภมาให้ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นจากคนรอบตัวค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้ยิ่งเป็นสายมูเตลูนะคะ ก็จะทำให้ยิ่งรวยค่ะ เพราะว่าเป็นพลังบวกให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงชะตากำลังจะนำพาให้ไปเจอกับเนื้อคู่ค่ะ หรืออาจจะเจอเป็นกัลยาณมิตรในเร็วๆนี้ จะมีโชคนะคะ หยิบจับรับเงินล้านค่ะ แล้วแถมนะคะยังจะได้ผู้ชายสายเปย์อีกด้วยล่ะค่ะ ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เขาบอกว่าคบเด็กแล้วจะรวยค่ะ เด็กจะนำโชคดีมาให้ เป็นเดือนนะคะที่มีแต่โชคแบบฟลุกๆค่ะ อาจจะได้รับรางวัลเป็นเงินก้อน รวมไปถึงการงานจะมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นด้วยล่ะค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ สิ่งที่คาดหวังไว้ สิ่งที่ลุ้นไว้จะสมหวัง จะมีโชคดีค่ะ รวมไปถึงเรื่องบ้าน เรื่องรถนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาด้วยล่ะค่ะ งานดีนะคะ แต่อาจจะเยอะไปหน่อยนะคะ อาจจะทำให้มีความเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ว่าคุ้มค่ากับความที่เหนื่อยไปแน่นอนค่ะ และมีดวงจะได้คู่นะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นด้วยค่ะ ราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ เรื่องการเจรจาการงานนะคะ เป็นไปตามที่คิดที่วางแผนไว้ อาจมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานก็ได้ค่ะ เปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะคะ ได้เดินทางมากขึ้นค่ะ เดินทางแล้วจะดีนะคะ เดินทางแล้วก็จะพบเจอแต่ความโชคดีค่ะ และรวมไปถึงนะคะ ก็จะมีโชคอีกด้วยค่ะ ราศีมีนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ดวงจะได้เงินมาแบบไวๆนะคะ ได้รับการอนุมัติ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินค่ะ ดวงจะได้รับเงินก้อนใหญ่ในรอบปีนะคะ จะปลดหนี้สินได้ค่ะ และว่าอาจจะให้ระวังนะคะ เรื่องอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะ